สัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1น,นะคะวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรกันนะคะแต่วันนี้เราจะมารู้ถึงความหมายนะคะว่าเออในการแปรรูปผลผล,ผลิตจากการเกษตรนั้นน่ะการแปรรูปเราจะทําอะไรได้บ้างวันนี้มิสเราจะยกตัวอย่างนะคะการแปรรูปจากการทําแห้งค่ะ การทําแห้งคือเป็นการทําให้น้ํามันละเหยออกไปจากอาหารค่ะให้มากที่สุดโดยให้มีความชื้นหรือเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยนะคะที่จุลินทรีย์ไม่สามารถเติบโตได้นะคะ mm. การทําเค็มการทําเค็มเป็นการถนอมอาหารนะคะโดยการใช้เกลือเป็นวัตถุก,กันเสียอาจมีการใช้สารเคมีบางอย่างเข้ามาช่วยในการปรุงแต่งรสชาติของอาหารนะคะ เช่นการทําอะไรบ้างเรียนการดองเค็มการประกาศดองมะนาวดองอะนะคะหน่อไม้ดองอันนี้ก็คือใช้เกลือเป็นวัตถุก,กันเสียนะคะการหมักดองเป็นการถนอมอาหารโดยใช้ความเข้มข้นของเกลือค่ะน้ำส้มและน้ำตาลเพื่อควบคุมการเจริญเติบโตของเชือ้อจุลินทรีย์นะคะการเชื่อมค่ะ การเชื่อมเป็นการเพิ่มปริมาณของน้ำตาลในอาหารให้สูงขึ้นโดยใช้ความร้อนทำให้อาหารสุกและน้ำตาลเนี่ยซึมผ่านเข้าไปในเนื้อของอาหารนะคะต่อไปการแปลรูปผลผลผิตก็คือการแช่อิ่มค่ะการแช่อิ่มเป็นการถนอมอาหารโดยการค่อยๆเิมน้ำตาลลงเข้าไปในอาหารจนกระทั่งอาหารนั้นอิ่มตัวด้วยน้ำตาลนะคะ การฉาบค่ะการฉาบเป็นการทำให้อาหารสุกก่อนแล้วจึงนำมาคลุกเขากับน้ำเชื่อมที่อิ่มตัวน้ำตาลก็จะเกาะติดเป็นแผ่นนะคะเป็นเกล็ดขาวๆการกวนค่ะการกวนก็เป็นการถนอมอาหารโดยการนำผักผลไม้หรือธัญพืชมาผสมกับน้ำตาลโดยใช้ความร้อนเคี่ยวจนปริมาณน้ำตาลเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะต่อมานะคะวันนี้มิสรรกก็จะยกตัวอย่างการแปลรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มีในท้องถิ่นนะคะตอนนี้เครื่องเทศเนี่ยมาแรงเลยนักเรียนกระชายหอมนะคะตะไคร้นะคะวันนี้มิสวรรกเลยนําเสนอการแปลรูปผลผลิตทางการเกษตรคือการทําขิงดองนะคะแต่ถ้าพูดถึงขิงดองก็ต้องทานคู่กับแหลงเรียนเสกกออีสานนะคะ แหนมนะคะก็เพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้นวันนี้เราก็จะยกตัวอย่างการทําขิงดองกันนักเรียนขิงดองแน่นอนค่ะต้องมีขิงอ่อนค่ะลูกมีมะนาวนะคะวันนี้ก็เลยยกตัวอย่างว่าถ้าเรามีขิงอ่อนสัก1กิโลกร,รัมมีมะนาวสัก1ผลนะคะเราจะมีเครื่องปรุงรสอะไรบ้างคะ่ะมีเกลือค่ะมีน้ำส้มสายชูมีน้ำตาลทรายมีน้ำเปล่านะคะเกลือก็ประมาณช้อนครึ่งนะคะ น้ำส้มสายชูครึ่งถ้วยค่ะน้ำตาลทรายนะคะ1ช้อนครึ่งค่ะนะคะเป็นช้อนโตนะคะนักเรียนแล้วก็น้ําเปล่าค่ะนะคะเมื่อเราได้วัตถุดิบเหล่านี้แล้วเราก็เตรียมเลยค่ะนักเรียนเตรียมนะคะนําขิงมาลอกเปลือกขิงออกแล้วฝานบางๆค่ะลูกหลังจากนั้นก็นําขิงไปแช่ในน้าน้าผสมเกลือทิ้งไว้ประมาณ10นาทีที่เราต้องแช่ในน้าเกลือเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อรด เพื่อนำความเผ็ดของขิงเนี่ยออกนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะนะคะให้เราตั้งไฟเคี่ยวน้ำตาลค่ะน้ำส้มสายชูเกลือน้ำเปล่าโดยเคี่ยวจนน้ำตาลละลายแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะคะพอได้อุ่นๆแล้วก็เทส่วนผสมลงไปในขวดที่เราเตรียมไว้ค่ะหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนของการนำขิงแล้วก็น้ำ ดองขิงมาผสมกันค่ะนะคะนำขิงขึ้นจากน้ําเกลือแล้วก็บีบค่ะบีบน้ําออกให้หมดจากนั้นก็นําขิงไปแช่ในขวดที่มีส่วนผสมของน้ําขิงนะคะหลังจากนั้นก็บีบมะนาวแล้วก็คนให้ทั่วปิดฝานะคะให้สนิทการดองหรือการทําแบบนี้เราต้องใช้ขวดโหลที่เป็นโหลแก้วนะคะไม่ควรที่จะใช้เป็นโลหลค่ะนะคะสังกะสีเพราะมันจะกร่อน,นะคะเป็นอันตรายต่อ สุขภาพเวลาเราทานเข้าไปแล้วแล้วก็นําไปแช่ในทิศในตู้เย็น1คืนจึงจะสามารถรับประทานได้นะคะน,นักเรียนนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างที่มีสวรั์ได้ยกตัวอย่างนะคะการแปลรูปผลผล,ผลิตทางการเกษตรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพบกันใหม่นะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ